ทาง เอ็ม โอ ยู ของ Universe เขาประกาศปลดโอปอค่ะ
ก็เพิ่งทราบนะคะ อันนี้แม่ปุ้ยเองก็เคารพในดุลพินิจนะคะของเจ้าของเวที เราเองก็ไม่ไม่มีคำพูดอะไร ปลดก็คือปลดแล้วก็พร้อมที่จะเอาตำแหน่งของ Third Runner Up ออกนะคะ แต่จริงๆถามว่าเราคิดถึงเรื่องนี้ไหมไม่ได้คิดค่ะ เพราะว่าเราทำการบ้านมาพอสมควรในอดีตที่ผ่านมานะคะ Miss ยู เอส เอ ก็ไปประกวด Miss World ได้ตำแหน่งหรือว่าเนี่ยหลายต่อหลายเนี่ยคือเราทำการบ้านจริงๆนะคะ คนที่ได้รอง top ต่างๆของ Miss Universe ก็ไปประกวดในปีนั้นใน Miss World แล้วก็โอ้โหเรียกว่าเข้ารอบลึกๆได้มงมาแล้วด้วยซ้ำค่ะ เราก็ยึดถือตรงนั้น เพราะว่า ไม่ได้มีกฎข้อห้ามอะไรตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่อดีตมาเลยค่ะ
บวกกับไม่ได้มีเอกสาร
คือก่อนหน้านี้ก็
มีสัญญาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
สัญญา
ไม่มีค่ะ เพราะว่าตอนที่โอปอประกวดเสร็จนะคะ จริงๆก็ตั้งแต่ปีฟ้าใสเขาเข้า top ห้าก็ก็ไม่เคยมีสัญญาอะไรนะคะ ก็เลยคิดว่า ไม่เป็นอะไรค่ะ
คือคนก่อนๆที่สามารถไปประกวดได้เขายังอยู่ในวาระหนึ่งปีหรือเขาพ้นไปแล้ว
มาอยู่ในวาระหนึ่งปีค่ะ ถ้าเราไปสืบค้นนะคะ ก็อย่างโอ้เยอะมากเลยค่ะ
ก็คือมีเคสมีมี reference มี case study ใช่ไหม
ค่ะโมโด วาปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อยู่ใน
ไนจีเรียด้วยค่ะ สองพันหนึ่ง
ไนจีเรีย สองพันหนึ่ง เซาท์แอฟริกา ก็อยู่ในปีนั้นน่ะมันประกวดต้นปีปลายปีอะไรเงี้ยเขาก็ จบตรงนี้สมมุติว่าใน top สิบ เอ็ม ยู หรือ top ลึกๆเลยเขาก็ไปประกวด เอ็ม ยู ต่อค่ะประกวด Miss World ต่อค่ะ
แม่ปุ้ยคิดว่าทำไมต้องเขาถึงต้องประกาศครับ
ไม่ทราบเลยค่ะมานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
กลัวกลัวมันจะเป็นประเด็นพิพาทบาดหมางอะไรไหมคะแม่ระหว่าง
คิดคิดคิดว่าเป็นการ
ไม่เป็นประเด็นหรอกค่ะเราก็ต้องอย่างที่ปุ้ยแม่ปุ้ยบอกว่า พยายามอย่าไปเป็นประเด็นนะคะแค่นี้ก็ประเด็นเยอะแยะปวดหัวไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นประเด็นในเมื่อเขาปลดก็ปลดแต่ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์การปลดรอง เอ็ม ยู ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ไป
แต่แต่แต่เรา
คือเราเรา เราคิด
เอ็ม ยู ไม่มีสัญญาไม่ใช่เหรอคะ
ก็ไม่มีค่ะไม่มีค่ะแต่ก็อย่างที่เรารับทราบกันน่ะแม่ปุ้ยก็เคารพนะคะในดุลพินิจและที่สำคัญยังไงคนทั้งโลกก็จดจำแล้วค่ะว่าโอปอคือ Third Runner Up ของ เอ็ม ยู สองพันยี่สิบสี่
ค่ะมีโอกาส
คือส่วนตัวพี่ปุ้ยมีข้องใจมีอะไรไหมทำไมมาเกิดกับปีเรา
ก็ หมายถึงว่าอะไรก็เกิดแต่กูนะ
ข้องใจไหมที่มัน
<laughs> ไม่ไม่ไม่คล่องค่ะไม่คล่องก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า เจ้าของเวทีเขาก็อาจจะตั้งกฎขึ้นมาหรืออะไรอันนั้นเราก็ต้องเคารพในกฎของเขาก็ไม่ได้มีอะไรเพราะคิดว่าคุณค่าของโอปอคุณค่าของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่จิตสำนึก และความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรมากกว่าเราให้ไปมองตรงนั้นค่ะ
จะไม่มีผลกระทบกับ
การไปประกวด
กำลังใจกับการไปประกวดครั้งนี้ใช่ไหมพี่ปุ้ย
ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าเราปักธงโอปอปักธงแล้วว่าการประกวด Miss World ในครั้งนี้มันคือบทบาทใหม่ที่ โอปอต้องการที่จะปิด ข้อกังขาในหัวใจของเขา ความต้องการในหัวใจของเขา เขาพูดเวลาเขาเรียนเขาซ้อมอะไรเขาเคยพูดกับแม่ปุ้ยบอกเขาอยากไปมากเลยเขาอยากไปแบบว่าเอ่อไปเยี่ยมเด็ก ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ไปเยี่ยมคนป่วยมะเร็งทั่วโลกอยากจะไป เอ่อแม่ปุ้ยบอกเธอก็กินไม่เยอะเดี๋ยวเธอเป็นลมเป็นแล้งนะเธอไปในที่กันดารเธอไปไหวเหรอบอกโอ้โหคุณแม่นั่นคือ เขาพูดดีนะเขาบอกว่าชีวิตเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วเขาได้ทำอะไรแบบเนี้ยเขาว่า โอ้มันมันคุ้มค่ากับการเกิดเป็นมนุษย์มากคือเขาพูดอย่างเงี้ยแม่บอกเออก็ทำไป
ค่ะด้วยด้วยความที่เรา
แค่นั้นเอง
ตอนนี้พี่
เพิ่งทราบข่าวพี่ปุ้ยหลังจากนี้เรามีโอกาสอยากจะยกหูซักถามหรือว่าอะไรไหม
จริงๆมันก็ไม่ต้องไปถามแล้วค่ะเพราะว่าในเมื่อเขามีดุลพินิจออกมาอย่างนี้เนี่ยเราจะไปถามเพื่ออะไรนะคะเราก็มีหน้าที่เอ่อเคารพดุลพินิจเขา นะคะเจ้าของเวทีเขาบอกว่าปลดอ่ะปลดก็ปลด ก็เอาชื่อออกจากไบโอของน้องเท่านั้นเอง
พี่ปุ้ยไม่อยากทราบเหตุผลที่แท้จริงเหรอคะ
เหตุผลที่แท้จริงไม่อยากทราบแล้วค่ะทราบเรื่องตัวเองก็ยุ่งแล้ว
เห็นว่าล่าสุดเพจของ Miss World นี่ขึ้นเอาโอปอเอาไปเอา
ก็คือจะปล่อยจบ เลย
Miss World ใหญ่เอาไปขึ้นเรียบร้อยแล้วคนกดเยอะมากเลยนะฮะใช่ค่ะ
เหรอคะโอ้ดีใจจังเลยก็ขอบคุณนะคะ ขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณค่ะรู้สึกนะอยู่ในห้องนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่า
แล้วแล้วค่ะ
<laughs>
ไม่มีเวลาเปิดมือถือ
ใจมาไหมแม่ใจมาไหม
ก็ดีค่ะก็อย่างน้อยๆเนี่ยเราอยากให้จริงๆเนี่ยพอทำอยู่ในแวดวงนางงามเยอะขึ้นนะคะมันก็จะเรียนรู้อะไรหลายอย่างเรียนรู้เรื่องของความรักใคร่ความเกลียดชังความมีอคติโดยที่ไม่มีเหตุผลแบบอันนี้เราพูดถึง ภาพรวมทั่วๆไปเนาะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราต้องตั้งมั่นตัวเราสติของเราให้ดีว่าเราอย่าไปทำแบบนั้น
ค่ะ
กับใครทั้งสิ้นแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดต่อไป
เออ
แล้วย้ำตรงนี้นะคะว่า เรา respect ชื่นชมในทุกๆเวทีเพราะว่ามันไม่มีเวทีไหนหรอกที่มีนัยยะหรือมีต้องการที่จะทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันดีๆหมดทั้งนั้นเพียงแต่ว่า ใครทำอะไรแบบไหนก็เลือกสนุกกันไปตามจริต
เหมือนแฟนแฟนแฟนนางงามแซวแม่ปุ้ยคืนชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ได้ลิขสิทธิ์ได้ทำ world ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยแม่มอง
เวทีใหญ่กลับได้ได้กลับมาทำเวทีใหญ่อีกครั้ง
เออได้กลับเอออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆฉันก็ว่า global ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
หนึ่ง
เออ
ไม่ค่ะ
อะไรใหญ่คะแม่อะไรใหญ่
ฮะ อันนั้นแหละใหญ่เออ
global เออ
จะบอกว่า ก็ไม่คิดว่าตัวเองฝึกคืนชีพหรือดับชีพเพราะว่าทุกวันที่ตื่นนอนอยากให้กำลังใจทุกคนนะคะ
อ่า
เวลามันมีอุปสรรคมีมรสุมอะไรเข้ามาเนี่ยเราอย่าไปคิดว่า โอ้เราตายแล้วไม่ใช่
อืม
เราจะตายจริงๆเมื่อมันเราไม่ตื่นมาเราไม่หายใจขี้เกียจหายใจอันนั้นตายจริงๆแต่ว่าตราบใดที่เราตื่นขึ้นมาเรายังมีลมหายใจแม่ปุ้ยอยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าคิดไปค่ะว่า เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรเข้ามาในชีวิตที่ทำมากมายเพียงแต่ว่าเราต้องตั้งสติให้ดีรับมือกับมันให้ดีแล้วก็ทำไปค่ะ
พี่ปุ้ยคะเห็นว่าตอนที่เข้าไปคุยกับเทโรเนี่ย มีอีกเวทีหนึ่งเนี่ยโทรไปหา อ่า ทางผู้ใหญ่ในเทโรเป็นร้อยสายนี้ อันนี้อยากให้พี่ปุ้ยอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวอะไรคะ
ต้องไปถามทางกองค่ะ <laughs>
เออ
Miss World Thailand
ใช่ค่ะปีหน้าปีหน้าสอง
ปีหน้า
ก็มีการพูดคุยกันค่ะว่าอย่างที่บอกว่าจะเป็น
พัน
New World New Chapter ก็ต้องทำการบ้านกันอย่างหนักนะคะ แล้วก็คงจะต้องขอความร่วมมือจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนว่าในฐานะที่ตามนางงามมามากเกินนานเกินแม่ปุ้ยอีกอ่ะก็เดี๋ยวต้องมาคุยกันว่า
ค่ะ ไม่ไม่จริงค่ะ
อ๋อไม่จริงเหรอไม่จริงเหรอ
แม่น่าจะเกินกว่า
บ้าฉันเพิ่งทำมาหกปีเจ็ดป
อ๋อหมายถึงว่าหีนูทำข่าวมานานอะไรเงี้ยอ๋อโอเคโอเค่
เออใช ไม่ได้พูดถึงอายุ
พี่ออยนานสุดค่ะ
ค่ะ
เอาพี่ออยนานสุด <laughs> ค่ะ
ค่ะ แม่ค่ะขอเท้าความไปถึงโอปอลเมื่อกี้นิดนึงเห็นว่าเดี๋ยวทางกองก็จะให้เอาตำแหน่งออกจากไบโอ
ก็คิดว่าโดยมาเอาออกยังคะอุ้ยใจแล้วเร็วเนาะเพิ่งลงไปเดี๋ยวนี้เอาออกแล้วเหรอโอปอคือก็คิดว่าในเมื่อเขาประกาศว่าไม่ให้เราใช้ใช่ไหมคะแต่จริงๆ เอ็ม ยู ที ก็คงต้องอยู่ต่อไปเพราะว่ามันเป็นยุคที่แม่ปุ้ยทำแล้วก็จ่ายค่าลิขสิทธิ์ทำนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรแต่จริงๆอย่างที่บอกอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่านางจะอยู่ในตำแหน่งอะไรอะ
อืม
วัตถุประสงค์และ mission ที่นางจะทำมากกว่านั่นคือสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากแฟนๆนะคะมาให้กำลังใจแล้วก็สร้างความเคลื่อนไหวให้เกิดใน Miss World Thailand กัน
ค่ะ
นะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งกองประกวดคุณไบรอันเองและท่านประธานเองแล้วก็โอปอด้วยค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าโอกาส
production ปีหน้าวางแผนไว้ยังไงบ้างคะแม่
ก็วางแผนไว้ว่าโหเอ้ยทุกปีมันเกินอยู่แล้วนะเออ
สิบล้านไหมคะ เออ
นะคะโอ้ยยืมเอาตังค์มายืมหน่อย
ห้าสิบ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ
อ่า เอ่อเรื่องสัญญาพี่
อ่า
พี่ปุ้ยกับ
ปุ้ยมีกับเทโรมีไหมคะ
เทโรอะค่ะเซ็นกันยังไงจะทำกันกี่ปีหรือว่าเป็นลักษณะ
ต้องต้องดิวยังไงอะ
ก็อันนี้ก็ยังยังไม่ได้เปิดเผยนะคะเดี๋ยวก็คงจะมีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคุยกันมาเมื่อสามปีที่แล้วก็คงจะมาทำไปเรื่อยๆตราบใดที่นโยบายต้องกันนะคะเราก็ทำโดยที่เราไม่ได้มาเป็นผู้ซื้อลิขสิทธิ์
ยังไง
อ่า
ค่ะ ค่ะทำในแง่ของการมาร่วมกันทำ
เหนื่อยไหม
ก็คือผู้สัญลิขสิทธิ์จะเป็นของคุณไบรอันอยู่เป็นของเท
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ของเทโรอยู่พี่ปุ้ยมาในฐานะผู้จัด
ค่ะก็ถ้าพูดแต่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผู้จัดไม่ได้มารับจ้างจัดค่ะทุกอย่างคือการมาแชร์กันเลย
อืมช่วยช่วยกัน
ค่ะ มาช่วยกัน
ถ้าสมมติว่าได้คนมง สมมติว่าปีหน้าได้คนมงจะต้องเซ็นกับ
เซ็นสัญญากับ ที พี เอ็น ไหมคะ
ใช่ค่ะทีบีเอ
เซ็นกับ ทีพีเอ็น หรือว่าเซ็นกับ่เทโร
อ เทโร ที พี เอ็น ค่ะ
อ๋อ
แอะอุ๊ย
ค่ะกำเนิดใหม่ไปด้วยกันค่ะ
แม่ไม่เหนื่อยเหรอคะเพราะว่าทำหลายเวทีมากนางสาวไทย Miss World Global
จริงๆถ้ามันทำพร้อมกันในเวลาเดียวกันอาจจะเหนื่อยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่ากลัวว่าแฟนคลับเนี่ยเดี๋ยวไม่มีอะไรดูนะคะก็ก็ดูไปเลยค่ะทุกเดือนนะคะ
ขอถามอีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แล้วกิจกรรมอะไรที่กับเกี่ยวกับ Miss Universe Thailand Miss Universe โอปอลสามารถเข้าร่วมหรือว่าเกี่ยวข้องได้ยังไงบ้างไหม
หมายถึงอ๋อ
หลังจากนี้
หลังจากเนี้ย
จริงๆแล้วเราไม่ได้มีข้อเอ่อ เซโนอะไรเลยนะคะเรายินดีร่วมงานกับทุกเวทีเลยค่ะ
อืมก็เดี๋ยว
ทางเราเนาะ
เออทางเรานะคะไม่ไม่มีประเด็นค่ะจะไปทำอะไรอะไรที่มันเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นเรื่องที่มันดีงามเหมาะสมยินดีหมดค่ะ
คุณ
ใช่ค่ะ
มิสเวิลด์ไทยแลนด์
เออหลอกถามหลอกถามเอออะไรนะ
สัญญาไหม สัญญาไหม สัญญาหรือเปล่า
ก็ คำสัญญาแม่ปุ้ยว่ามันไม่สำคัญเท่าการกระทำโปรดรอดูค่ะ เออ เอ๊ะเลิศไหม
ได้เห็นเดี๋ยวได้เห็น
เดี๋ยวได้เห็นค่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ